ข่าวใหญ่ไปทั่วโลกนะครับหลังจากมีคนร้ายใช้อาวุธปืนนะครับยิงคริสตินา กิมมี่ก็เป็นอดีตผู้เข้าแข่งขันรายการ
อืม
The Voice ของสหรัฐนะครับจนเธอก็เสียชีวิตในที่สุด
ค่ะ
ตัวคนร้ายเองที่ก่อเหตุนะครับก็ตัดสินใจครับต่อมาใช้ปืนยิงตัวเองตายตามนะครับคือล่าสุดเองทางตำรวจก็บอกนะครับว่าคาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะตั้งใจมาก่อเหตุโดยเฉพาะ เพราะว่าหลังจากที่เข้าไปตรวจค้นในร่างนะครับก็พบทั้งปืนแล้วก็มีดนะครับที่พกติดตัวมาด้วย โดยคนร้ายที่ก่อเหตุนะครับตอนนี้ทราบชื่อแล้วนะครับชื่อว่าเควินเจมส์ลอยบิลนะครับอายุ 26 ปี ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจในเมืองออร์แลนโดของสหรัฐนะครับก็เชื่อว่าเขาตั้งใจที่จะมาในงานนะครับเพื่อก่อเหตุโดยเฉพาะ หลังจากมีการตรวจค้นร่างนะครับก็พบปืนพก2กระบอก แล้วก็มีดอีก1เล่ม จากการสอบสวนนะครับพบว่านายรอยบิลนะครับขับรถมาจากบ้านพักที่อยู่ในเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กในรัฐฟลอริดานะครับเพื่อมาที่คอนเสิร์ตและเจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่พบหลักฐานอื่น ๆ ที่ระบุว่าเขานั้นรู้จักกับนักร้องสาวรายนี้เป็นการส่วนตัวนะครับ คือเบื้องต้นก็สันนิษฐานนะครับว่าอาจจะเป็นแฟนคลับที่คลั่งไคล้คริสติน่า
โอ้โฮ
อย่างมากแล้วก็ตัดสินใจที่จะมาก่อเหตุ
ค่ะ
ส่วนสถานที่เกิดเหตุนะครับก็เป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตอยู่ที่เดอะพลาซ่าไลท์นะครับในเมืองออร์แลนโดเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา คือตามกำหนดการเนี่ยกิมมี่เธอก็มีกำหนดการที่จะแสดงคอนเสิร์ตนะครับร่วมกับวง B4U X6 นะครับแต่ปรากฏว่าช่วงที่เธอกำลังแจกลายเซ็นนะครับกำลังมอบของที่ระลึกให้กับแฟนเพลงหลังจากที่คอนเสิร์ตจบลงนะครับตัวคนที่ก่อเหตุก็คือนายลอยบิลเนี่ยก็ยิงเธอจนได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาล ก่อนที่เขาเองจะตัดสินใจนะครับยิงตัวเองตายตามนะครับ ซึ่งคริสตินา
อืมค่ะ
กิมมี่เองก็เคยประกวดนะครับ The Voice Season 6 ของสหรัฐนะครับได้ตำแหน่งที่ 3 หลังจากนั้นมาเธอก็มีผลงานนะครับเผยแพร่ทาง YouTube แล้วก็มีแฟนเพลงติดตามเป็นจำนวนมากครับ
น่าเสียดายนะคะความสามารถสูงมากหน้าตาน่ารักอนาคตไกลเลยนะคะโอ้โฮแฟนๆคงใจสลายนะคะ
ครับ